หลายคนบอกว่าพี่บิวตี้คะกลไกการคลอดเนี่ยหินมากเลยยากมากหนูทำเองก็จำไม่ได้สักทีนะคะ จริง ๆ จะบอกว่าวิธีการจำเนี่ยง่ายมากนะคะ กลไกการคลอดจริงๆเนี่ยมี แปด ขั้นตอนนะคะ อันแรกก็คือ engagement เนาะอันเนี้ยจำทับศัพท์ถูกว่าถ้าจำ engage นะคะก็คือเป็นการเข้าเนาะก็คือเป็นการเข้าสู่ช่องเชิงกรานนะคะ อันที่ สอง ก็คือ descent นะอันที่ สาม ก็คือ flexion นะ descent นะคะก็คือการเคลื่อนต่ำเนาะส่วน flexion ก็คือการก้มนะคะซึ่ง engagement descent แล้วก็ flexion นะคะจะเกิดพร้อมๆกันนะส่วนกระบวนการที่ออกสอบบ่อยๆนะคะก็คืออันที่สี่นะคะก็คือ internal rotation เป็นการหมุนภายใน อันนี้แปลตรงตัวเลย rotation แปลว่าหมุน internal แปลว่าภายในใช่ไหมก็คือเป็นการหมุนภายในของศีรษะ ซึ่งตัวน้องจะหมุนเอง เราในเป็นเราที่เป็นพยาบาลเนี่ยไม่ได้ไปช่วยหมุนนะคะ ซึ่งในกรณีอย่างเช่นพี่บิวตี้ยกตัวอย่างสมมติว่าน้องอยู่ท่า L O A นะคะ น้องหมุนไปในแนว O A นะคะ น้องต้องหมุนทวน สี่สิบห้า องศานะ ต่อไปขั้นตอนที่ ห้า นะคะก็คือ extension นะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะก็คือเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าพอน้องเนี่ยหมุนเสร็จปุ๊บนะคะช่องส่วนนำของน้องเนี่ยนะคะก็จะคลอดผ่านช่องคลอดออกมาอ่ะอันนี้เริ่มเราจะเริ่มเห็นศีรษะน้องแล้วใช่ไหมต่อไปนะคะ กระบวนการที่ หก นะคะก็คือ restitution นะคะ อันนี้แปลตรงตัวนะคะคือเป็นการสะบัดกลับของศีรษะ หรือสมมติว่าน้องอยู่ในท่าไหนนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้น้องอยู่ L O A น้องจะต้องหมุนกลับไปทางเดิมนะคะต้องจำได้เนาะว่า internal rotation ใช่ไหมน้องจะหมุนไปในแนว O A แนวนี้ แล้วทีเนี้ยถ้าสมมติน้องมาจาก L O A น้องต้องหมุนกลับไปท่าเดิมนะคะ ก็คือต้องหมุนตาม สี่สิบห้า องศา นี่เห็นไหม หมุนตามนะ สี่สิบห้า องศา ถึงจะกลับไปในแนว O อ่า L O A ได้นะคะ ต่อไปนะคะ กระบวนการที่ เจ็ด เลยก็คือ external rotation ก็คือการหมุนศีรษะภายนอก อันเนี้ยในฐานะที่เราเป็นพยาบาล เราต้องเป็นคนหมุนศีรษะน้องนะคะ ซึ่งในกรณีที่น้องอยู่ท่า L O A เนาะเราเนี่ยต้องหมุนไปในท่า L O T นะคะ ก็คือหมุนตาม สี่สิบห้า องศานะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นกระบวนการสุดท้ายก็คือ let เอ่อ expulsion นะคะ ก็คือเอ่อตัวน้องเนี่ยก็จะออกมาทั้งหมดนะคะ